อืม อ่า ไม่มีเพลง กราบสวัสดีครับตอนนี้อยู่ในเกม Roblox วันนี้ผมจะมาบอกว่าช่องเพื่อนผมมีช่องเป็นของตัวเองแล้วนะครับ
ใช่
ใช่
มี6คลิปด้วยกัน
ซึ่ง
อันนี้เห็นมากเลย
นี่ไงเขาผมมาดูแบบนี้เพราะมันมีอัปเดตตัว
เพราะว่าผมนำก่อนเขา <laughs> ผมนี่ทำคลิปแมปนึง ที่ไม่ใช่ว่า Roblox map Sand มีคนดูค่อนข้างจะเยอะนะ
ใช่
ก็เลยอยากอัดมัน <laughs> เพื่อนผม มีคลิปตัวเองสักที
ใช่
นั่นมีคนดูเยอะฝ่าเจ้านี่ไหนไม่รู้นะ ดูดิ
เจ้าเป็นคนติดตามกี่คนจากรู้ มึงกล้องกูบัก
ยังไม่รู้เลย
มึงกล้องบัก
เจ้าต้องไปดูเองแต่นะฉันยังไม่รู้
วันนี้เราก็แค่มาดูเฉยๆนะครับ
เท่านี้
ไป รู้สึกว่าตอนนี้เราจะไม่ได้เป็นฆาตกรกันนะครับ
ใช่
น่าเสียดายกราบสวัสดีครับตอนนี้อยู่ในเกม Roblox จริงก็พูดไปแล้วแหละ
เดี๋ยวใครไปฆ่าตัวตนวะ
แต่พูดแต่ไม่ใช่บอกไม่ใช่ฉัน
ไม่ได้เห็นชื่อ
เพื่อนผมก็จะมาอัดด้วยนะครับ ก็จะอัดพร้อมกันเลย
ใช่ เดี๋ยวชื่อคุณวะ
แต่ตอนนี้เพื่อนผมยังไม่เข้ามาครับก็เลยยังไม่ได้อัด
ชื่อเขาวะไม่ได้ ทำฆ่าตัวตนเหรอไม่ได้เป็น
ไม่รู้
แต่เห็นชื่อคล้ายๆฉันวะ
จริงๆพอเล่นแบบนี้เสร็จผมจะคิดว่าจะไปเล่นออฟปี้นะ
ผมต้องอัดคลิปเหมือนเตือนก่อน
โอ้ my god ชอบแบบนี้จริงๆจริงๆเราจริงๆผ่านให้ผมไม่ได้เล่นเกมคุณยายแกนี่เยอะเกินก็ พามันมีภาคใหม่แล้วใช่ไหมแต่ผมยังไม่ได้เล่นเพราะผมก็ไปเล่นแล้วแหละซึ่งมันจะมีฉากอยู่ฉากนึงตอนเราตายอ่ะคุณตาแม่งทิ้งระเบิดแล้วคุณทิ้งระเบิดในรถแล้วจับเราไปรถซึ่งคุณยายก็แม่งก็อยู่ใกล้ๆรถแล้วก็
ใช่ใช่
คุณ
ตาย
ตายแบบเดสมอลลี่เลย
นั่นตอนนี้ ฉันได้อัดคลิปด้วยแล้วเถอะนะ
แล้วคุณตาทำไมรู้ไหม คุณตานั่นก็ใส่แว่นเดินออกมาอย่างเท่ๆแล้วก็ทิ้งคุณยายไว้
โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า รู้สึกว่าคนสร้าง
คุณตาชั่วขนาดนี้
เกมคุณยายเกมที่เขาจะเริ่มให้เรื่องมันดูตลกขึ้นนะทั้งที่เมื่อก่อนไม่ค่อยตลกเลยนะ
ไม่ดูหน้าตัว
แต่ช่วงนี้เขา
หลังๆน่าจะดู แปลกๆมันขึ้นแล้ว
หลังๆภาคโดยเฉพาะภาค 3มันอยู่
ใช่ คุณผู้ชมครับ
อุ้ยช่ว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 ยโอ้ยเราต้องช่วยลงไปนี่ไว้
ช่วยลูก ช่วยลูก
วิธีเอาชีวิตรอดต้องกินแมลงปอนะ วิธีเอาชีวิตรอด
ฉันจะไปช่วยเจ้า ฉันจะไปช่วยเจ้า
ไอ้คนที่จะมาช่วยตูแม่งก็จะเอาชีวิตรอดมึงอย่ามาช่วยเลยมึงรอดไปได้ กูพูดจริงมึงตายอ่ะกูพูดเดาเลย
ดูว่า
ว่า
ขอโทษนะคุณผู้ชมที่ฉันตายไม่ได้หมายถึงโทรศัพท์เธอหมายถึงช่องของฉันโอ้ ตาย โอ้ยขอบคุณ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 
ฉันจะตามล่าเจ้าแล้วก็จับเจ้าแล้วเจ้าต้องกินแมลงปอเท่านั้นนะ
อู้ จะรอด
เออ แอบโอ้โนกูเกลียดไอ้ตุ๊กตาเวนมันในเรื่องจริงมันเป็นตุ๊กตาวะ
หุ่นเชิด
กูเกลียดหุ่นเชิดที่สุดเพราะมันน่ากลัว เฮ้ยแอบมาตรงพุ่มไม้มาตรงพุ่มไม้
มาช่วยฉันมาช่วยฉัน
เอ้า
อะไร
มึงดูตัวสิเนี่ยมันก็แปลก
เช่นช่องผมที่มีชื่อว่าต้นซื้อคินไทยแลนด์มีคนดูค่อนข้างจะเยอะนะไม่รู้ดัน
เอ้ยช่วยเราหน่อยเพื่อนเราติดอยู่ตรงนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาช่วยแล้ว
ไอ้เพื่อนเวนช่วยเราด้วย ไอ้เพื่อนเวน
อู้จะตาย
โอเคเราคงจะตายแล้วแหละตายพร้อมกันเลย แต่เจ้าตายก่อน
เฮ้ยขอโทษนะคุณผู้ชมที่ผมตาย และเพื่อนผมด้วยแล้วคุณผู้ชมสงสัยว่าผมอยู่กับใคร เพื่อน
เพื่อนเลยอัดพร้อมกัน
อัดพร้อมกันแต่เจ้าอัดต่อนะ
ใช่ ซึ่งช่องก็บอกว่าไงอนาคตของเพื่อนผมก็ต้องมีช่องกันแหละ
ตอนนี้มีช่องเรียบร้อย เราสามารถอัดเวลาไหนก็ได้
ผมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งชื่อไว้ตรงนี้เลย จะทิ้งชื่อทิ้งหน้าปกเขาไว้เลยแต่จะแล้วก็ไป
แต่ว่าต้องกดติดตามด้วยไม่กดติดตามต้องค่ะ
ใช่ แล้วก็กดแล้วก็ฝากกระทืบไลค์ด้วย
กระทืบ
แล้วก็กดแล้วก็กดแล้วก็
ช่องผมก็
แล้วกดแล้วก็แล้วก็กดติดตามด้วย
ใช่ ผมช่องผมก็บอกย้ำหลายรอบแล้วว่าให้กดไลค์ช่องเพื่อนผมแต่ไม่ได้เอาภาพมานะคือผมไม่ใช้การตัดต่อแต่มันคันก็ใช้การตัดต่อ intro นะมันคันตอนนี้มัน
แล้วผมก็จะบอกเลยว่าผมมี intro แล้วด้วย
ใช่ intro ใหม่แล้วก็หน้าปกใหม่เอ้ยเซิร์ฟเป็นคนไทยกิน ซื้อแฟนตัวเองด้วย
มันจะมาก็ใช่นะในเกมเขามีแฟนแล้วนะ
ใช่แต่ในชีวิตจริงจะไม่มี
ยังไม่เป็นแฟนกันหรอกก็ยังแบบ
เขา เขาออกแล้ว
แต่ก็เล่นต่อ
คือ เดี๋ยวเพิ่มชื่อ เพื่อน
<gasps> ดูชื่ออะไรวะเนี่ยเลือกฆาตกรก่อน อันนี้มันเหมือนอมองอันมากเลยนะ
ยัง
ขอเลือกเป็นหมาป่ากัน
คือผมแปลกใจมากว่าช่องผมมีคนดูเยอะกว่าในไหน ก็ยังแปลกใจอยู่
แต่ผมก็ยังแปลกใจนะทำไมช่องผมไม่ให้กดติดตามเดี๋ยวผมก็ไปกดติดตามเขาเดี๋ยวนี้แหละ จริงๆช่องผมก็มีคนกดไลค์กดติดตาม5คนนะแต่คนที่เขากดติดตามอยู่คนนึงก็เป็นเพื่อนผมไง
ไหน
มีคนกดติดตามไม่4คนถ้าเกิดไม่นับเพื่อนผมก็4คนกดติดตามซึ่งผมเข้าใจนะทำไมทุกคนทำไมพวกคุณไม่ค่อยกดไลค์กัน
ผมกดไลค์หลายคลิปและหลายคลิปมากๆเลย
มันต้องกดติดตามด้วยกดติดตามกระทืบไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้คนอื่นด้วย
ผม ใช่กดแชร์แล้วก็ เพื่อนผมก็จะทิ้งลิงก์ชื่อช่องผมไปด้วยนะ
ใช่แต่ตรงนี้เลยเอาภาพมันแปะเลย
ช่องผมจะเป็นเบื้องหลังนะแล้วก็เล่าตัวละครจัด
ขี้เกียจทิ้ง
Roblox นะเผลอใครไม่รู้
จริงๆจริงๆก็ไม่ต้องเราหรอกนะเขามาจากไหนกันตอน
เออมันก็จะน่าเบื่อนะ
เอาจริง ใช่เบื่อเขาส่วนใหญ่
เบื่อ
ตัวนี้ของผมมันชื่อว่าเจนจาก Attack on Titan
ตัวของผม ตัวของผมต่อ
เอาบ้านฉันค่ะ
เห็น
บ้านเฮงเจเมตัน บ้านนายนี่ skin นายเป็นแบบไหน Siren Head
เฮ้ย
นี่เหรอ Siren Head ที่ไหนวะ ดูสีมันนี่
เอ้ยฉันเลื่อนแบบนี้เลื่อนแบบนี้ไอโยเจม
ไหนลืมเลือกด่านเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งวัยรุ่น เราจะด้วย จะขอให้เป็นฆาตกรเถอะเพราะฆาตกรมันจะได้เงินดีมากส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้เป็นคอสเถอะ โอเคโหวตไอ้เจ้าหมอนั่นออกจากยานแล้วนะ เฮ้ย เขาไม่ทำไมเล็กจังวะตัวเขาเล็กเนี่ย
จิ้ว
เด็กเบบี
อย่า เบบี ฉันเติดตรงไหนของฉันเนี่ยเติดอยู่ใส จะทันออกเลยใช่ไหม
เก็บขวดไม่เข้าใจนะทำไมเราไม่เอาขวดปาหัวมั่งแบบส่วนใหญ่เกมพวกฆาตกรมันไม่ให้เราตอบโต้มันเลยแบบทำให้มันตายได้จริงก็ยังมีอยู่บางเกมแต่พวกใน
อ้าวแม่นฉันเติด
Roblox มันสามารถโต้ตอบโต้มันได้
โอ้ฉันอยู่ใต้ๆทันออกพอดีอีกแล้ว
ผมกำลังเอาชีวิตรอดแบบไม่กลับ
ผมจะ เหมือนเคลียบ
ผมชอบแบบนี้ตรงที่มันเหมือนไอเดนมากเลย
ไอเดน
แต่แค่มันไม่ได้ให้เราปั่นไฟนะมันให้เราหมดเวลา
รอเวลา
ไอเดนถือว่าเป็นเกมที่ผมชอบแต่ผมไม่ชอบอย่างนึงรู้ไหม
ตัดขอเป็นเพื่อน
เมื่อเราลบเกมมันก็จะไม่ save ให้
โอ้แม่ศัตรูจุดใกล้ๆ
เดี๋ยวรีบ save มันไม่ยอม save ให้อ่ะน่าเศร้า
เต็ม Roblox
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วย
เข้าไปจินเต็ม Roblox สามารถ save ไม่ในตัว
ไม่ save ไม่ได้เหมือนกันแหละแต่เกมมันดีกว่า เพราะ
แต่ว่ามันคือเราต้องพิมพ์
แต่ของแต
ID ของเราอัน่เก่าให้
ใช่
แบบ
ให้ต้องตามมันเดิมอ่ะ
มันก็จะ save
ใช่แต่ ทุกคนแต่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้จำพวกรหัสนะส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยสำคัญ
แต่ว่า
เพราะส่วนใหญ่เด็กส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยสนใจกัน
จุดที่ฉันอยู่ปลอดภัยนะไม่มีฆาตกรด้วย
จุดฉันอยู่ก็ปลอดภัย
เอาเจ้าจะอยู่ด้วยแต่กับฉันนี่นะ
นี่
ไม่อยากเข้ามา
โอ้ impostor เฮ้ยโหวตบีมออกโหวตเจ้าก่อน
เดี๋ยวบอกชื่อจริงเลย
ก็บอกชื่อกันเนี่ยผมชื่อเคน
ชื่อผมไม่ใช่ว่าวีม
ขี้เกียจละ
ขี้เกียจเรียกว่าเพื่อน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 
นี่ต้องโหวตบีมออกแล้วเอานายเป็น impostor ของทีม
เพราะว่า
ก็เจ้าฆ่าคุณ
ไม่ได้ฆ่าคน เล่นมุกในย้ำมุมอุสทำไมเนี่ย
ดึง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 
เดิน
ฉันคิดว่าเจ้าคือ impostor นะ
ไม่ครับ impostor ตัวจริงอยู่ข้างนอก
เฮ้ยไปหาเขาดีกว่าอยากซ่าว่ะอยู่ในนี้มันน่าเบื่อ
ซ่า
โอเคเราอยากซ่าเลยอยากซ่าอยากซ่าอยากซ่า ขอโทษนะครับพี่ขอโทษ
ตัวจะไปช่วยมึง
ช่วยด้วย
ขอโทษนะที่มีคำหยาบ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วย
เซ
อยู่ไหน
ฟู เซฟู
อยู่ไหน มันพูดอะไรมานี่เร็ว
เซ ฟู เซ
ตัวเพื่อนผมมันวิ่งช้า
ฟู เซฟู
โคตร ตัวคนของเพื่อน
เซ ฟู
มึงหุบปาก เฮ้ยอยากเห็นอยากซ่าวะ
ฟุตซี่จมเตียนอยากซ่า
เฮ้ย อะไรอะหนีไปไหม ไม่
ไม่เด่น
เฮ้ยเซิร์ฟเกม อะไรแบบนี้คนไทยแบบเล่นเยอะกันมากเลย
น่าจะเป็นหนักที่ฮิตกันนะ
ใช่สำหรับคนไทยส่วนอังกฤษคนอังกฤษก็เล่นนะแต่ส่วนใหญ่จะหาเซิร์ฟยาก แต่ก็เจอดูเลยแหละ ดีแหละ
วิธีเจอแน่ๆจะแค่ดูหน้าตาแล้วจะดูหมวกว่าหมวกใครเป็นคนไทยก็จะรู้เลยว่าเซิร์ฟนะ
แต่บางคนก็แต่คนอังกฤษบางคนก็ใส่เพื่อความเท่นะ แต่หมวกมันเท่จริงปะ
เออใช่ หมวกมันก็จะบอกประเทศได้หมดแต่นะแต่มัน
เดี๋ยวก็น่าทางละ อะ
ทันรับตรงไหน
อยากเจอ impostor
ปั๊มปั๊มปั๊ม ปั๊ม
Among Us เร็วกูเขินแล้วอยากฆ่าตูอยากฆ่าตู ขอบคุณความบัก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  ตลอดชีวิตกูจะไม่มาซ่ากับมึงอะเฮ้ยช่วยตูด้วยไอ้ชายที่ฝั่งนู้นน่ะมึงไม่ยอมมันเดินหาตูอีวิน
ใคร
เฮ้ยกูไปอีก
คนนี้น่าเกลียด
Very red
แล้วก็จะไม่อ่านคลิปยาวมากแต่ไปเพราะว่าฉันขอปิดคลิปเลยจ้ะนะฉันอะ
โอเคแต่ของฉันยังไม่ปิดนะ
เพราะว่าเดี๋ยวทำยาวมากจะไปก็จะอันนั้น
แต่ของฉันจะไฟล์ไม่เสียนะเพราะของพื้นที่ฉันก็ยังเยอะอยู่ เพราะฉันเพิ่งลบเกมต่างๆไปช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบยาวๆเพราะว่าส่วนใหญ่
เดี๋ยวไปที่ทางออกก่อน
เฮ้ยดูเขาสิ นี่ไง นี่ฉันได้อยู่กับอัศวินแดงละ
จีนแดน
ใช่ เจ้าอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยตัวตาย
เตยอ้าวอยู่ดีก็ได้เพชรเฉยเลยวิธีการได้เพชรผมก็ไม่รู้นะอยู่ดีก็ให้เราเองเลย ซึ่งเพชรมันสามารถซื้อตัวละครได้
ผม ฮะ
เพชรสามารถซื้อตัวละครได้จะบอกเลยว่าไม่ต้องเอาไปซื้อนะ มัน
แนะนำเลยคุณผมก็ออกจากคลิปเพื่อไปตัดต่อนิดดิติด intro ของผมก่อน เธอใครจะมุมมาเอาเขียน
แต่คนจะซื้อไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวเนี้ยไอ้คนกระดูก
โอ้โห แม่นราคา
เหมือนแฟนเลยอะตึ๊ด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 
ฉันดีนะ ฉันไม่เอาปิงโปงมา
เจ้าอย่าเพิ่งตัดต่อตอนนี้มาเล่นกับตัว
อ่ะ เอาตุเผยออกเลย
โอเคงั้นเราขอจบคลิปเลยนะคะบ๊ายบาย
ตดเออ